สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC สายบินนะครับผมก็ได้มีโอกาสมารีวิวงานให้ชมโปรโมชั่นนาทีทองวันที่ 9 เดือน 9 นะครับผมเผื่อมีพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจ หรือว่ากำลังมองหาไว้ใช้งานนะครับผม เสื้อแขนยาวลายพราง 1 ตัว แล้วก็ คืนแขวน 1 ชุดนะครับผมเลือกได้ จะเอาเสื้อแขนยาว ด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับผมความชอบแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับผมเป็นงาน free size นะครับผม ก็ส่วนรายละเอียดงานคืนแขวนนะครับผมก็เป็นชุด 41 บ่วง พร้อมลังเก็บแถมกระดิ่งให้นะครับผมก็เลือกได้ 1 ชุดนะครับผมก็เลือกสีได้นะครับผมทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทุกชิ้นงานจะรีวิวให้ชมก่อนส่งงานตรงปกตรงตามรีวิวนะครับผม ก็รับของตามรูปตามคลิปนะครับผม ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมมีบริการโอนแล้วก็เก็บปลายทางนะครับผม ก็ งานตรงปกแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงงานค่ายสายบินนะครับผมรีวิวจริงส่งจริงไม่ย้อมแมวขายนะครับผม ยังไงก็ขอให้มันหมานนะครับผมสนใจทักสอบถามได้เลย วันที่ 9 เดือน 9 นาทีทองครับผม 600 บาทรวมส่งปลายทางมีบวกเพิ่ม นิดๆหน่อยๆครับผมขอบคุณครับ